วันนี้ผมจะมาจัด tierlist DLC จากเกมที่ได้ฉายาว่าเกมฟรี DLC หลักหมื่น ใช่ครับ The Sims สี่ เกมที่เรารักนั่นเอง โดยเกณฑ์ก็ไม่มีอะไรมากครับ จัดตามความรู้สึกผมล้วนๆ ไม่มีหลักกงหลักการอะไรทั้งนั้นแหละ แล้วก็ในคลิปนี้จะมีแค่ DLC พวก Expansion Pack Game Pack และก็ Stuff Pack ไม่มีพวก Kit Pack ครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใส่มา ผมคิดว่าพวกคุณน่าจะเข้าใจกันแล้วแหละ เรามาเริ่มแพ็คแรกกันดีกว่า Spooky Spooky เป็น Stuff Pack ที่ไม่ได้มีอะไรมากครับ คุณจะได้ชุดแนวฮาโลวีน แล้วก็โต๊ะแกะสลักฟักทอง แล้วก็ได้ถ้วยลูกอม โดยรวมผมมองว่ามีก็ได้ไม่มีก็ไม่เป็นไร ต่อไปคือ Paranormal เหรอ Paranormal เนี่ยเป็น Stuff Pack ที่ผมคิดว่าคุ้มครับ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยผมชอบแนวเรื่องเหนือธรรมชาติอยู่แล้ว แล้วไอ้แพ็คนี้เนี่ยมันก็ดันสามารถตอบสนองสิ่งนั้นได้ เพราะว่าแพ็คนี้เนี่ยคุณสามารถเป็นคนทรงผีได้ มีทั้งโต๊ะพิธีกรรมใช้ได้จริง มีอาชีพนักปราบผี แล้วก็เออเขาเรียกอะไรนะ มีผีน่ารัก มีการอัญเชิญผี สรุปคือถูกจริตมากครับ ผมชอบนะ Jungle Adventure ว่าไงดี เป็น game pack ที่เพิ่มเมืองใหม่ แนวป่าโบราณสถาน มีหมู่บ้านและก็วัฒนธรรมเฉพาะ ผมมองว่าถ้าคุณเป็นคนชอบแนวการผจญภัย พวกการเดินป่าสำรวจวิหารโบราณ เอ่อ อะไรสักอย่างทำนองนั้นนะนะ คุณก็น่าจะชอบครับ แต่สำหรับผมเนี่ย ผมให้มันอยู่ที่มีก็ได้ไม่มีก็ไม่เป็นไรแล้วกัน Werewolf เหรอ อืม มันเป็น game pack ที่คุณสามารถกลายเป็นมนุษย์หมาป่าได้ ก็ตามชื่อครับ แล้วก็ได้เมืองใหม่เล็กๆ ตอนมีข่าวว่าแพ็คนี้จะมาแรกๆเนี่ย ผมสนใจแม่งมากเลยเว้ย ใครๆก็อยากเป็นไม่ใช่หรือครับ ไอ้ ไอ้นั่นน่ะ แต่ตอนที่มันออกมาจริงๆเนี่ย บอกเลยว่าผิดหวังครับ คือแม่งความฝันผมแตกสลายเป็นเสี่ยงๆอ่ะ เพราะว่าร่างมนุษย์หมาป่าเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายนะครับ มันไม่ต่างกันเลย เรียกว่าเหมือนกันเป๊ะ ทั้งๆที่ควรจะทำให้มนุษย์หมาป่าเพศหญิงเนี่ยมีทรวดทรงมากกว่านี้ คือผมไม่ได้หมายความว่าต้องเซ็กซี่อะไรขนาดนั้น แต่หมายถึงแบบมันควรจะทำโมเดลแยกกันหรือเปล่า อุตส่าห์ทำตีตลาด furry แท้ๆ แล้วคือผมอย่างเซ็งอ่ะ เพราะงั้นมึงไปอยู่นี่เลยไป อ้ายผิดหวัง Spa Day Spa Day เป็น game pack ที่ผมเฉยๆครับ เพราะว่ามันไม่ได้เพิ่มเมืองใหม่ แต่เพิ่มระบบการเล่นโยคะ มีสปา มีซาวน่า มีการนวด และก็ระบบการดูแลความงาม ก็เรียกได้เลยว่าเป็น game pack จริงๆ เพราะงั้นผมจะให้มีก็ได้ไม่มีก็ไม่เป็นไร Get Together อันนี้ของอร่อยครับ เป็น Expansion Pack ที่ออกมาช่วงแรกๆเลยมั้ง มันเพิ่มเมืองใหม่ เพิ่ม gameplay ระบบสโมสร ที่ถือว่าทำออกมาได้น่าสนใจ ที่สำคัญที่สุดมันเป็นแพ็คที่ให้ล็อตในการสร้างเนี่ยเยอะมาก อาจจะเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ อี เอ กำลังลองผิดลองถูกมั้ง เขาก็เลยแบบใจดีให้ล็อตเรามาเยอะ ซึ่งไอ้ตรงนี้แหละครับ ผมคิดว่าการให้ล็อตเยอะเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ Expansion Pack ทุกอันมันควรจะเป็นเว้ย พอเราจ่ายในราคาที่โหดร้ายมาก ราคามันแรงมากครับ ซื้อเกมอื่นได้ตั้งหลายเกมอ่ะ ผมมองว่าถ้าเราซื้อ Expansion Pack สักตัวหนึ่งเนี่ย เราควรจะได้พื้นที่ในการสร้างสรรค์ที่มันเยอะ อย่างน้อย ยี่สิบ ล็อตเป็นขั้นต่ำอะครับ แต่นั่นแหละครับสำหรับผมแล้ว Get Together เป็นแพ็คที่ผมชอบ เรียกว่าชอบมากๆเลยแหละ เพราะนอกจากเมืองจะสวยแล้ว ยังมีพื้นที่ในการสร้างที่เยอะด้วย gameplay ก็สนุก ผมชอบครับ Outdoor อืม เป็น game pack ตัวแรกสุดออกมาเพราะว่า อี เอ อยากลองผิดลองถูก ว่าจะทำแบบนี้จะมีคนซื้อไหม และใช่ครับ มันมีคนซื้อ แพ็คนี้ก็เพิ่ม map ใหม่ครับ เป็นป่าอุทยาน มีระบบสมุนไพร มีการโดนแมลงกัดต่อย ผมคิดว่าถ้าคุณเป็นคนที่อินกับการตั้งแคมป์ คุณก็คงน่าจะชอบแพ็คนี้ครับ มีก็ได้ไม่มีก็ไม่เป็นไร Dine Out แพ็คนี้ก็เพิ่มระบบการเปิดร้านอาหาร ให้เราเนี่ยได้เป็นคนบริหารมันด้วยตัวเอง เป็นเกมแพ็คที่ตอนออกมาแรกๆเนี่ยมีบั๊กกระจายมากครับ คนแห่กันกด dislike เหมือนโกรธกันมาตั้งแต่ชาติก่อน แต่เหมือนว่าหลังๆเนี่ยก็จะมีpatch อัปเดตทำให้บั๊กเนี่ยมันลดลงไปเยอะเลย ส่วนตัวนะครับผมเล่นมาไม่เคยเจอบั๊กก็เล่นได้เพลินๆครับ ใครที่ชอบบริหารจัดการอยากเปิดร้านอาหารเป็นของตัวเองในเกมนี้ก็น่าจะชอบแพ็คนี้ครับ ก็แม่งมีอยู่แพ็คเดียวอะเพราะงั้นก็มีก็ได้ไม่มีก็ไม่เป็นไร เอ่อผมไม่มีตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็ไม่มี ไอ้นี่ก็เช่นกัน Romantic Garden เป็น Stuff Pack ที่ผมไม่มีก็จริง แต่ผมก็สนใจอยู่ครับ ต่อไปเป็น Love Stuck เหรอ ให้ตายเถอะ เป็น Expansion Pack และก็ผมก็ยังไม่มีมัน แต่จากเสียงลือเสียงเล่าอ้างที่ผมได้ยินมาเนี่ย เขาบอกว่าแพ็คนี้จะทำให้คุณต้องหัวหมุน กับระบบความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนและลึกขึ้น ก็น่าจะเหมาะกับคนที่อยากได้ความวุ่นวายในชีวิตครับ แถมถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเล่น สาม พี ได้ด้วยนะ เพราะงั้นผมจะให้มันอยู่ที่ ทางทนายมีความเห็นว่ายังไงครับ Eco Lifestyle เป็น Expansion Pack ที่ผมไม่มีครับ แต่ว่ากำลังสนใจอยู่ อันนี้ไม่มีครับ ตัวนี้ก็ไม่มี ไอ้นี่ก็เหมือนกัน Backyard ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น Stuff Pack ที่เพิ่มสไลเดอร์น้ำเอาไว้เล่นคลายร้อน มีก็ได้ ไม่มีก็ไม่เป็นไร Bowling ก็เป็น Stuff Pack ที่เพิ่มลานโบลิ่งครับ มีเท่านั้นแหละ มีก็ได้ไม่มีก็ไม่เป็นไร My Wedding Story เป็นเกมแพ็คที่เพิ่มเมืองใหม่ แล้วแม่งสวยมาก โดนใจสุดๆอ่ะ สวยชิบเป๋ง และเรื่องระบบการแต่งงานที่เพิ่มความลึกขึ้น ส่วนตัวผมก็ชอบนะ แม้ว่ามันจะมีบั๊กนิดๆหน่อยๆ แต่โดยรวมผมก็ยัง joy กับมันอยู่ ผมชอบนะ Discover เป็น Expansion Pack ครับ ที่คุณสามารถเป็นนักศึกษาวิทยาลัย เป็นเด็กดีเรียนเก็บเกรด ซึ่งระบบการเรียนก็ถือว่าทำมาได้ดีอยู่ และหากคุณไม่อินกับการเรียน แพ็คนี้ก็ยังมีคอนเทนต์อื่นๆ เช่นการสร้างหุ่นยนต์ ไม่ก็การขี่จักรยานไปทั่วเมือง แม้จะมีล็อตในการสร้างแค่ สิบสาม ล็อต ก็ทำผมผิดหวังนิดหน่อย แต่โดยรวมก็สนุกดีครับ ผมชอบนะ Get to Work Get to Work ไอหมอนี่นี่ตัวดีเลย Get to Work นะครับ เป็น Expansion Pack ตัวแรกสุด แพ็คนี้ก็เพิ่มอาชีพที่คุณสามารถตามซิมไปทำงานได้ พวกหมอ ตำรวจ นักวิทยาศาสตร์ แต่นั่นแหละครับ ส่วนที่น่าผิดหวังคือเมืองที่มันให้มาใหม่เนี่ย มีล็อตน้อยมาก น้อยแบบน่าเกลียดอะครับ น่าเกลียดโคตรๆเว้ย ในราคาที่คุณจ่ายไปแพงแสนแพงเนี่ย คุณได้พื้นที่สร้างมาใหม่เพียงแค่ สี่ หรือ ห้า ล็อตนี่แหละมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ความสวยก็งั้นๆน่ะ ผมคิดว่าจริงๆแพ็คเนี้ยมันควรจะเป็นแบบทุกอาชีพที่เรามีนะครับ เราสามารถตามไปทำงานได้หมดเลยเว้ย ไม่ใช่แค่เฉพาะ สาม อาชีพที่เพิ่มเข้ามาใหม่อ่ะ มันทำให้เรารู้เลยเว้ยว่าแพ็คแรกเนี่ย อี เอ แม่งพยายามที่จะกักคอนเทนต์โคตรๆเว้ย อาจจะมีแผนว่าเอาไว้หั่นขายในอนาคตก็ได้ หรืออาจจะเป็นการลองตลาดก็ได้ว่าถ้าเราทำแบบนี้มีคนซื้อไหม ซึ่งผมก็แบบว่ามันควรที่จะแบบดีกว่านี้อ่ะ หรือไม่ก็นี่ก็ผ่านมาหลายปีแล้วนะตั้งแต่มันออกมาเนี่ยมันควรจะมีอัปเดตบ้าง มันควรจะมีแบบเพิ่มคอนเทนต์ให้หน่อยอะครับ ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้แย่เลยนะ ถ้าจะมาอัปเดตเพิ่มเติมอะและนี่ยังไม่ได้พูดถึงซิมเอเลียนที่มันเพิ่มเข้ามาในแพ็คนี้อะแม่งเป็นง่อยเว้ย คือมันเป็นซิมพิเศษที่ไม่ได้มีความสามารถพิเศษให้อัพอะครับ คือถ้าเป็นพวกแวมไพร์หมาป่าจอมเวทมันยังมีแบบว่า perk skill ให้อัพอะครับ แต่ไอเอเลี่ยนอะมันไม่มีอะไรเลยเว้ย มันมีแค่แบบพลังอ่านใจคนเท่านั้นนะนะ ถ้าคุณทำแบบว่าเป็น perk อัพ skill สำหรับเผ่าพันธุ์เอเลี่ยนเนี่ย ผมว่ามันจะน่าสนใจมากกว่านี้แน่นอน ผิดหวังว่ะ Get Famous เป็น Expansion Pack ที่ผมชอบและก็ผิดหวังในเวลาเดียวกัน แม้ว่าระบบการสร้างชื่อเสียง การเป็นดารา การเป็นตัวแม่ตัวมัม มันจะทำออกมาได้ดีนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ย ผมผิดหวังในเรื่องของล็อตในการสร้าง มันให้พื้นที่มาน้อยมาก อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับ ผมคิดว่า Expansion Pack เนี่ยมันควรจะได้พื้นที่สร้างเยอะๆ เพราะว่าราคามันไม่ใช่แค่ร้อยสองร้อยอ่ะ อันนี้แม่งให้มาแค่สิบเอ็ดล็อต ผมก็เลยไม่ค่อย joy เท่าไหร่ ผมคิดว่าจริงๆอ่ะไอตัวเนี้ยมันควรจะเป็นแค่ game pack มากกว่าอีกอ้ายผิดหวัง Life and Death ผมยังไม่มีครับ แต่ว่าผมสนใจในแพ็คนี้มาก แล้วก็น่าจะเป็นแพ็คต่อไปที่ผมจะซื้อมาเล่น อันนี้ไม่มี Cat and Dog ก็ตามชื่อครับ เป็น Expansion Pack ที่เพิ่มระบบการเลี้ยงน้องหมาน้องแมว เพิ่มเมืองใหม่ มีการเปิดคลินิกรักษาสัตว์ ก็มองว่าถ้าไม่อินกับการเลี้ยงหมาแมวเนี่ย ข้ามๆไปก็ได้ครับ มีก็ได้ไม่มีก็ไม่เป็นไร อันนี้ไม่มี Vintage เป็น Stuff Pack ที่เพิ่มระบบพ่อบ้าน เขาจะทำทุกอย่างให้คุณเลยครับ ตั้งแต่การเตรียมอาหารไปจนถึงการดูแลความเรียบร้อย โดยรวมก็เป็นแพ็คที่สนุกดีครับ มีก็ได้ ไม่มีก็ไม่เป็นไร อันนี้ไม่มีครับ ยังไม่มี ยังไม่มีอีก และก็ยังไม่มี My First Pet อืม เป็น Stuff Pack ที่ผมคิดว่าน่าเกลียดมาก ในแพ็คนี้เนี่ยคุณสามารถเลี้ยงแฮมสเตอร์ได้ และก็เพิ่มชุดสำหรับน้องหมาน้องแมว ใช่ครับ คุณได้ยินไม่ผิด มันเพิ่มชุดให้น้องหมาน้องแมวก็จริง แต่ถ้าคุณไม่มี DLC Cat and Dog อ่ะ มันก็ไร้ประโยชน์ทันทีเว้ย ทั้งที่จริงๆอ่ะผมมองว่าไอ้แพ็คตัวเนี้ยมันควรจะไปรวมอยู่กับ Cat and Dog ตั้งแต่แรกเว้ยคุณ มันไม่ควรจะเป็นแบบว่าคุณต้องมาซื้อแยกเพื่อจะได้ชุดเพิ่ม แม่งการตลาดโคตรแย่เลยเว้ย คือแบบมันน่าเกลียดครับ เพราะงั้นอ่ะผมจะให้ไอเนี่ยไปอยู่ที่พิเศษเลย นั่นก็คือ Vampire My Love ก็เป็นอีก game pack นะครับที่ผมชอบมาก มันเพิ่มเผ่าพันธุ์แวมไพร์ มี skill ให้อัพ มีพลังให้ใช้ มี map ใหม่ แม้ว่ามันจะแคบไปหน่อยก็เถอะ แต่โดยรวมนะครับ มันทำให้เกมการเล่นเนี่ยสนุกขึ้น ผมชอบครับ Season เนี่ยเป็น Expansion Pack ที่ผมขอแนะนำเลยว่าซื้อเถอะครับ สิ่งที่เพิ่มมาก็มีระบบสภาพอากาศ ระบบฤดู ระบบวันสำคัญ และก็ซิมพิเศษ และก็ยังมีอื่นๆอีกเยอะครับ จากความจืดชืดของเกมหลักเนี่ย ถ้าคุณมีแพ็คนี้เกมจะมีลูกเล่นและก็สีสันขึ้นเยอะมากๆ แต่นั่นแหละครับ มันก็ทำให้อดคิดไม่ได้ว่าถ้า อี เอ นำแพ็คนี้ไปใส่ไว้ใน base game ตั้งแต่แรก เราอาจจะไม่ต้องซื้อ DLC เพิ่มหรือเปล่า อืม แต่นั่นแหละครับ โดยรวมก็ผมขอให้มันอยู่ใน tier พิเศษแล้วกัน ก็อย่างที่ว่าของมันต้องมีว่ะ Cottage Living เป็น Expansion Pack ที่เพิ่มเมืองใหม่ แนวชนบท มีเมล็ดพันธุ์ใหม่ๆ มีไก่ มีกระต่าย และก็มีโค และก็มีงานประกวด แถมคุณยังสามารถรับ quest จากคนในชุมชนได้ด้วยนะ ถ้าคุณเป็นคนชอบแนว slow life ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ ปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ คุณก็น่าจะชอบแพ็คนี้ครับ ผมชอบนะ Journey to Batuu เรียกว่าน่าผิดหวังครับ ผมชอบ Star Wars นะเว้ย ตอนเห็นไอ้นี่ครั้งแรกอะผมคิดว่าแม่งน่าจะเจ๋งว่ะ เราจะได้เป็นเจไดได้ใช้ Force ได้ใช้ lightsaber ใน The Sims สี่อะมันดูน่าเจ๋งอะครับ มันดูน่าสนใจ แต่ปรากฏว่า Force ก็ไม่ได้ใช้ คอนเทนต์ก็ไม่สนุก เหมือนทำออกมางั้นๆนะครับ ส่วนตัวนะครับ ความสนุกเดียวที่ผมได้จากแพ็คนี้คือการที่เรามี lightsaber เอาไว้ฟันเล่นกัน นอกจากนั้นเนี่ยผมไม่ได้รู้สึกถึงความเป็น Star Wars สักนิดอะผมคิดว่าจริงๆแล้วที่ อี เอ ทำแพ็คนี้ออกมาเนี่ยเขาคงแค่อยากจะทำมาโปรโมทหนังมากกว่ามั้ง ก็เลยออกมาน่าผิดหวังแบบนี้ นั่นแหละครับ เชิญทางนี้เลย ยังไม่มีครับ Stranger View เป็นเกมแพ็คที่มีความแปลกและก็น่าสนใจครับ มีการเล่นตามเนื้อเรื่อง มีการเลือกตอนจบ ส่วนตัวนะครับผมชอบอะไรแบบนี้มากครับ และขอบอกเลยนะครับว่าถ้าคุณไม่เคยดู spoil มาก่อนแล้วมาเล่นเนี่ยสนุกแน่นอน ผมชอบนะ Snowy Escape เรียกง่ายๆว่าเมืองญี่ปุ่นครับ เป็น Expansion Pack ที่เต็มไปด้วยวัฒนธรรมวิถีชีวิตแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น ก็เหมาะกับคนที่ชอบอะไรแบบนั้นเลยครับ ผมชอบนะ Business and Hobby ไอ้นี่มันคือ Expansion Pack ตัวล่าสุดที่ออกมาครับ และผมก็ยังไม่มีมัน แต่จากฟังรีวิวคนอื่นเนี่ยเขาบอกว่าดีนะ ไม่แน่ผมอาจจะซื้อก็ได้ ใครจะไปรู้ Island Living เป็น Expansion Pack ที่เราจะได้ใช้ชีวิตเป็นชาวเกาะ อยู่กับทะเลเจอวิญญาณบรรพบุรุษ และก็เพิ่มเผ่าพันธุ์นางเงือกมาด้วย แต่ก็น่าเสียดายครับ ที่มันไม่มี skill ให้อัพ แม่งมาแนวเดียวกับเอเลี่ยนเลย อย่างน้อยมันก็แบบสวยอะเพราะงั้นก็มีก็ได้ไม่มีก็ไม่เป็นไร ภาคม้าเหรอ ภาคม้าก็มีม้าให้คุณได้ขี่ มีวาให้คุณได้บด มีแพะแคระ มีแกะแคระ มีเมืองใหม่แนวคาวบอย ว่ายังไงดี มันเป็น Expansion Pack ที่หั่นขายได้น่าเกลียดอีกตัวครับ ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มค่าราคาที่จ่ายเท่าไหร่ มันควรจะเป็นเกมแพ็คมากกว่า หรือไม่จริงๆ มันก็ควรไปอยู่กับใน Cat and Dog ตั้งแต่แรกครับ เพราะงั้นมีก็ได้ ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ อันนี้ผมยังไม่มี City Living เป็น Expansion Pack ที่ให้คุณได้ใช้ชีวิตในเมืองใหญ่ มีตึกสูง มีอพาร์ตเมนต์ มีเทศกาลประจำสัปดาห์ แถมคุณยังเป็นนักการเมืองได้ด้วย อย่างที่เห็นครับ ถ้าคุณเบื่อแนวธรรมชาติธรรมชาติ ไม่เอาแล้วการอยู่กับสิงสาราสัตว์ อยากอยู่ในเมืองศรีวิไลไกลบ้าน ต้องแพ็คนี้เลยครับ และผมก็ชอบมันด้วย อันนี้ยังไม่มี Realm of Magic เป็นเกมแพ็คที่ผมคิดว่าสนุกที่สุดแล้วครับ ในบรรดาเกมแพ็คทั้งหมด มันได้เมืองใหม่ ได้เมืองเวทมนต์ เราสามารถเป็นจอมเวทได้ มีการเรียนกับเหล่าอาจารย์ มีคาถา มีคำสาป มียาวิเศษที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้น มีการดวลเวทมนต์ มีผู้ติดตาม มีไม้กวาดบินได้ สรุปคือ ถ้าคุณชอบในเรื่องราวของแม่มดพ่อมด ผมคิดว่าคุณน่าจะ joy มากๆ ผมชอบนะ Foreign เป็น Expansion Pack ที่ผิดหวังอีกตัวครับ เริ่มแรกคือให้ล็อตมาน้อยมาก เมืองก็มีแค่สองโซนอะซึ่งผมยอมรับครับว่าเมืองเนี่ยทำออกมาได้สวยมาก แต่ระบบอื่นๆของมันเนี่ยผมไม่รู้สึกถึงความคุ้มค่าเลยสักนิดครับ ตลาดในเมืองก็ดูไร้ชีวิตชีวา ทั้งที่จริงๆทำออกมาได้ดีมาก แล้วก็หลายคนเนี่ยก็บอกกันเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าภาคเนี้มีบั๊กที่ร้ายแรงถึงขั้นทำเซฟเกมพังได้ แต่ส่วนตัวนะครับตั้งแต่เล่นมาก็ยังไม่เคยเจออะไรแบบนั้น ไม่รู้เพราะว่าผมโชคดีหรือว่าอะไร แต่นั่นแหละครับสำหรับผมผมมองว่ามันไม่คุ้มและก็น่าผิดหวังด้วย เพราะงั้นเอาไปเลยครับพี่ชายอ้ายผิดหวัง ผมยังไม่มีครับ High School Year ไอ้นี่เป็น Expansion Pack ที่ผมผิดหวังมากที่สุดในบรรดาแพ็คทั้งหมดละ มันเพิ่มระบบการตามซิมวัยรุ่นไปโรงเรียน มีการเข้าเรียน พักเที่ยง การเข้าชมรม มีสวนสนุกในเมืองใหม่ มีร้านชานมไข่มุก มีระบบการขายเสื้อผ้า ฟังดูสนุกใช่ไหมครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมกลับคิดว่าไม่มีอะไรสุดสักอย่าง ทุกอย่างเหมือนแค่จับจับมายัดๆใส่กัน แล้วก็แปะหน้าว่านี่คือ Expansion Pack อย่างเช่นไอ้สวนสนุกที่มีเนี่ยมันมีก็จริงครับ แต่มันกลับทำอะไรมากไม่ได้เลย มันมีเครื่องเล่นในนี้ มันกดเล่นได้ก็จริง แต่เวลาเรากดเล่นเนี่ยซิมจะเดินหายเข้าไป แล้วเราก็ไม่เห็นอะไรสักอย่าง ทำไมล่ะครับ ทำไมถึงไม่ทำพวกแอนิเมชันการเล่นเครื่องเล่น ผมคิดว่าถ้าทำออกมาเนี่ยมันต้องน่าสนุกแน่ๆ ส่วนในเรื่องระบบขายเสื้อผ้าเนี่ยไม่รู้ทำมาทำไมเหมือนกัน เหมือนจับยัดๆใส่เข้ามาเพิ่มคอนเทนต์ซะมากกว่า ส่วนระบบการเรียนเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันซ้ำซากไปหน่อย มันน่าจะเพิ่มพวกแบบกิจกรรมระหว่างคาบเรียนมา เรื่องเทศกาลในโรงเรียนผมก็ไม่ค่อยชอบครับ เพราะว่ามันดูไม่ค่อยลงทุนเท่าไหร่ แต่นั่นแหละครับ ผมได้ยินข่าวว่าแพ็คนี้เป็นแพ็คที่โดน อี เอ ลดเงินทุนในการสร้างและโดนบีบให้รีบผลิต นั่นเลยอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้มันออกมาขาดขาดเกินๆเพราะต้องรีบทำตามกำหนดการของ อี เอ ผมเสียดายมากครับ มันมีวัตถุดิบที่ดี แต่กลับปรุงออกมาได้ไม่อร่อย ถ้าถามผมว่า Expansion Pack แพ็คไหนเนี่ยน่าผิดหวังมากที่สุดสำหรับผมมันคือ High School Year ครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการจัด tier จากความคิดเห็นของผม ซึ่งอาจจะช่วยหรือไม่ช่วยในการตัดสินใจเลือกแพ็คของพวกคุณ ถือว่ามาฟังเอาเล่นๆแล้วกันครับ เพราะว่าเอาจริงเนี่ยผมรู้สึกว่าผมมาบ่นให้ฟังมากกว่าอีก และก็อย่างที่เห็นครับ ผมไม่ได้มีทุกแพ็คเพราะว่าผมมองว่าจริงๆเราไม่ต้องมีทุกแพ็คก็ได้ซื้อเฉพาะที่เราสนใจดีกว่า ส่วนใครที่เห็นต่าง ผมไม่มีปัญหาเลยครับแพ็คบางแพ็คที่ผมชอบ คุณอาจไม่ชอบก็ได้ เรียกว่าทุกคนก็มีความชอบเป็นของตัวเอง แต่ก็ขอให้คอมเมนต์กันอย่างสุภาพชนนะครับ หรือใครอยากแนะนำแพ็คที่ผมไม่มีก็ตามสะดวกเลยครับ สุดท้ายนี้ผมได้ข่าวว่า อี เอ เริ่มหันมาฟังเสียงของผู้เล่นอย่างเราๆมากขึ้น อาจเพราะว่าเริ่มมีคู่แข่งในตลาดครับ ก็เป็นเรื่องที่ดี ผมชอบ The Sims แล้วก็ไม่อยากให้แฟรนไชส์นี้ต้องปิดตำนานลง อยากเห็นมันพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น เพราะงั้นผมก็ยังคงหวังนะครับว่าแพ็คใหม่ๆต่อจากนี้เนี่ยจะคุ้มราคากับที่เราจ่าย แล้วก็เป็นแพ็คที่คนเล่นอย่างเราๆเนี่ยต้องการมันจริงๆ และนี่คือ The Sims สี่ เกมฟรีแต่ DLC เป็นหมื่น